สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน คืนนี้นะครับเป็นกลางสัปดาห์นะแมตช์คืนวันพุธของพรีเมียร์ลีกนะครับ คืนนี้นะครับพรีเมียร์ลีกจะมีเตะ 3 คู่ด้วยกันนะครับ ก็มีนะครับ ตี 1:30นะครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลูตันทาวน์นะครับคืนนี้นะอาร์เซนอลไม่ว่ายังไงก็ต้องชนะนะครับ เพราะว่าอาร์เซนอลตามลิเวอร์พูลอยู่แค่ นิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะถ้าคืนนี้ชนะนะครับลูตันทาวน์ได้ก็จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวนะครับ เตะมากกว่าลิเวอร์พูลอยู่ 1 เกมนะส่วนคู่ที่2นะครับเบรนท์ฟอร์ดจะเจอกับไบรตันนะครับไบรตันเกมล่าสุดก็แพ้ลิเวอร์พูลมาส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับช่วงนี้ก็ อยู่อันดับที่ 15 ของตารางคะแนนนะครับต้องบอกว่าสถานการณ์ค่อนข้างจะย่ำแย่อยู่พอสมควรสำหรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้นะครับเตะตี 1:30ส่วนคู่สุดท้ายนะครับก็ต้องบอกว่า เป็นศึกแย่งแชมป์เหมือนกันนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเจอกับแอสตันวิลล่านะครับเตะเวลาตี 2:15ก็คู่นี้นะครับแมนซิตี้นะครับเล่นในบ้านก็แพ้ไม่ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าอยู่ห่างจากลิเวอร์พูลนะครับถึง 3 แต้มคืนนี้ถ้าชนะนะถ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะแอสตันวิลล่าได้ก็ต้อง มีแต้มเท่ากับลิเวอร์พูลนะครับก็ต้องไปลุ้นประตูได้เสียกันอีกทีนะ ขอคู่นี้นะไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้คืนนี้แพ้ไม่ได้เช่นกันนะครับ ก็คืนนี้ก็รอลุ้นรอชมนะครับแฟนบอลของทั้ง 2 ทีมเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับ